โอเคครับก็ สวัสดีครับพวกผมแกผมมิสเตอร์ปองทีนะครับ ก็ วันนี้ก็ลืมให้โยไฮเลย โอเคครับ ก็ วันนี้ผมก็จะมาโปรโมท channel ให้กับ คนคนหนึ่งนะฮะ ก็น้องคนหนึ่งนะฮะ ก็ ขอให้โปรโมทให้ผมก็จัดไปนะฮะ โอเคก็ channel นี้ก็ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะฮะ โอเคก็ โอเค นี่ก็ชื่อ channel เขาก็ GaMer Zaza นะฮะ โอเคก็ เล่น Minecraft เยอะทีเดียวนะฮะ โอเค ก็เล่น Minecraft เยอะทีเดียวนะฮะ ก็มาช่วยมากดไลค์ กด sub กดแชร์ ให้กันด้วยนะฮะ ก็ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของน้องเขานะฮะ โอเค ก็ ตัวผมก็ ใครชอบคลิปนี้กดไลค์ชอบมากกด sub แล้วก็อย่าลืมกดแชร์ให้ผมด้วย เพื่อให้คนอื่นมากดติดตามผมอีกนะฮะ โอเค ก็คลิปนี้ก็บ๊ายบายนะฮะจบกันเพียงเท่านี้นะฮะโอเค จบยังไงก็ไม่รู้ครับบ๊ายบาย